ไม่ต้องปลูกมัดไม่ต้องปลูกมัดเราก็ใช้ชีวิตไป,ปแต่ถ้าเมื่อไหร่มีความรักแบบปลูกมัดมันจะต้องรับผิดชอบมันจะมาพร้อมกับความรับผิดชอบมันก็จะไม่มีความสนุกหละยิ่งมีครอบครัวมีอะไรก็จะมีภาระมีหน้าที่มีความรับผิดชอบซึ่งมันมันจะต้อง มันต้องใช้ความมั่นคงมันต้องมีความมั่นคงทางจิตใจยาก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 แล้วในยุคสมัยแบบนี้ที่สิ่งเยา้ายวนมันเยอะยากนะมันยากการที่เราจะมีแบบความรักแบบความรักแบบใจเดียวมั่นคงมนะันยากมากแนะคนส่วนใหญ่เดียวยุคนี้มันก็เลยไม่ค่อยแบบไม่ค่อยแบบอันนี้กันไงไม่ค่อยแบบ

แปรี่ผมลงไม่อ้วนขึ้นค่ะพี่อ้วนขึ้นกินแซบกินแซบมากในกินขนมเหมือนกันเนี่ยกินขนมเด็กมันตัดผมสั้นมันก็เลยดูหน้ายาวไงมันตัดผมสั้นมันก็เลยดูหน้ายาวแต่ไ ช่ตรงผมค่ะมันทำให้ดูหน้ายาวแล้วต้องตัดจริงๆไม่ได้อยากตัดนะแต่มันต้องตัดเพราะว่าผมเรามันยาวมันยาวไม่สม่ำเสมอกันค่ะมันเป็นผมทรงรูปทรงไข่ดาวอะตรงกลางมันจะผมบางถ้าเราปล่อยผมยาวไปมันจะยิ่งเห็นชัดเป็นคนไว้ผมยาวไม่ได้เดี๋ยวทุกคนจะสงสัยว่าทำไมแพรลี่ตัดผมทำไมแพรลี่ตัดผมทำไมทำไมไม่ยอมไว้ผมยาว ก็คืออยากไว้ใจจริงไม่ได้ไม,ไม่ไม่ใช่ว่าไม่อยากไว้ผมยาวอยากไว้แต่ว่ามันไว้ไม่ได้พราเรามีปัญหาผมบางเนี่ยไม่ล้านก็บุญแล้วไม่ล้านก็บุญขนาดไหนตอนนี้จริงจริงมีโอกาสที่ผมจะล้านมากแปดสิบเปอร์เซ็นเลยเพราะว่าตอนเป็นพระคือมันไปแล้วอะไม่ได้บำรุงเลยแล้วก็ลากผมมันคอนแอร์ลง พอเราไม่ได้บารุงใช่ไหมตอนเป็นพระแล้วเราก็โกนผมตลอดไอ้ใบไม่โกนอะที่โกนผมอะมันทําลายรากผมมันทําให้รากผมอ่อนแอสาเหตุหลักๆเลยหนึ่งมาจากกรรมพันธุ์กรรมพันธุ์มีส่วนมากกรรมพันธุ์ค่ะดิฉันเป็นเคสกรรมพันธุ์แล้วก็อันหนึ่งก็จากการที่ไปบวชพระด้วยแล้วก็ไม่ได้บํารุงเงยถ้าเรารู้ตัวเร็วบำรุงเร็วโอกาสที่ผมจะหลุดร่วงก็ก็มีน้อย เดี๋ยวเราเพิ่งมาดูแลตอนศึกมาแล้วสามสิบแล้วอะก็ดูแลได้เท่าตามอัตภาพดูแลได้เท่านี้แหละตามอัตภาพปลูกแล้วฮะจะไม่ปลูกหนักกว่าน,นี้อีกเขาไม่ปลูกข้างหน้าเป็นตัวเอ็มอย่างนี้เลยเว้าวเข้าไปอย่างนี้เลยเนี่ยวเว้าวเข้าไปอย่างนี้นะ เห็นไหมเนี่ยจะเห็นไหมเห็นร่องรอยของความผมบางไหมเนะี่ยโซนเนี่ยเนี่ยมันจะเว้าเข้าไปอย่างนี้เลยมันเว้าอย่างนี้เลยนะเนี่ย่างเนี้ยฟื้อย่างเงี้ยค, like คือถ้าไม่ได้บำรุงนะตัวเนี้ยหายหมดผมก็จะเป็นแบบคุณช้างอะ่ะตัวเนี้ยตัวเนี้ยหายหมดเลยบริเวณตัวเนี้ยหายหมดจะเหลือแค่โซนนี้เนี่ยแล้วก็ล้อมไปแล้วเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเนี่ยใช่ไหมใช่ไหมเป็นร่องรอยไหมอืออืม ก็อืมอมันก็ได้แค่นี้อ่ะมันได้แค่นี้จริงนะคะับอืมดูแลแล้วมันได้แค่นี้ใช่ก็มท้องใหม่โอ้หืม

ไปงอยายก่อนไปไปงอยายนั่นไปไปไปหายายนะไปเลยหายายไปงอยายไปไปเลยหายายเลยมาหายายหน่อยสิมามารักยายก่อนเร็วๆมามายายอุ้มมาไม่ไปจ้าไม่ไปไม่ไปจ้าอยู่กับแม่อยู่กับแม่จ้าอยู่กับแม่จ้าไม่ไปจ้าจะให้รักกูเนาะ ขอบคุณสาตว์ขอกกุล่ะทุกคนเป็นช่องใหม่นะคะต้องฝากกันนิดนึงแผ่นดินไหวกว่าอะไรเป็นอันดับแรกกระเป๋าค่ะกระเป๋าคนทุกคนไปเดท,ทุกคนทุกคนทํางานก็ต้องมีกระเป๋าก็ต้องกระเป๋าก็กระเป๋าโทรศัพท์กระเป๋ากระโทรศัพท์อย่างอื่นเอาไว้ที่หลังเอาของที่อยู่ใกล้ตัวที่สุดก็คือกระเป๋ากระโทรศัพท์ต้องกว่ายัางไงก็ต้องมีข้อมูลติดต่อ ยังไงก็ต้องแบบช่องทางการติดต่อหมาไม่ว้าค่ะหมาไม่ฟ้าค่ะอืมเอาตัวรอดก่อนอย่าไปห่วงหมาห่วงแมวขายทุเรียนวันไหนคาอยากกินแล้วยังไม่ขายค่ะยังไม่ขายค่ะแม่แดงรอก่อนทีจ่จริงอะ่ะน้องกันนี้ญาติกันที่เอาทุเรียนมาลงนางเจ้ามาลงให้แต่มันมีแค่สามร้อยโลก็เลยบอกอยังไม่เอา เพราะว่าเราขายเราต้องขายแบบต่อเนื่องเราต้องทําต่อเนื่องเพราะว่าทีมงานเราเยอะแล้วลูกค้าเราก็เยอะขายแบบกระปิดกระปอยไม่เอาคนมันเซ็งคนมันเซ็งถ้าขายก็คือขายเลยขายทีเดียวเลยขายทีเดียวเลยใช่ขายก็คือต้องขายแบบฟุบเลยใช่เดี๋ยวเรวเดี๋ยวรอเซ็ตใหญ่ก่อนค่ะทุกคนรอ ทุเรียนลัตใหญ่ก่อนที่มันกาลังจะออกเนี่ยพายุจะมาอีกแล้วเนี่ยสงสารชาวสวนนะาถ้าพายุเข้าสวนนี้จบเลยนะเนี่ยทุเรียนกำลังจะเก็บเกี่ยวแล้วเอาทุเรียนเข้าสวนคือจบล็งจุงล็งจงอืมใช่ไมป้ยอะล็งจุง,ง,จงทำไมมาหาแม่กลัวายายจับห่ะ กูยายจับเบอร์โลกอ่ะกูยายจับเหรออะกูยายจับเหรอ mm hmm. ต้องมาเรียละเรียนทำไมมีแต่กันแดดได้เวลาอาบน้ำอา่า hmm. ม mm ังแล้ว hmm. อ mm ่ะ hmm. ห mm ือตากผ้าเฮ้ย เราไต้ัวลยาตกตกไปเรปั่นอะไรก็ปั่นได้เนาะปั่นได้รมีที่ตักเสื้าเลยไม่สนใจเลยอยกไปจะื้อไนั้องืลาแบบเล็กๆไปทำให้ไม่ได้แล้วก็ระับเราไม่ล ปลาไม่ได้ขายแล้วนะคะพี่ปาลารอสิ้นปีนะปลาต้องรอนู่นเลยพิจิกาค่ะไม่ได้ขายแล้วหยุดขายเดี๋ยวขายทุเรียนเดี๋ยวจะขายทุเรียนเตรียมทานทุเรียนกันได้เลยค่ะเดี๋ยวรอ,ออีกสัก <c oughs> เดี๋ยวดูก่อนหลังสงการหลังสงการแล้วกันหลังสงการนะคะหลังสงการหลังสงการ ไม่ใช่ว่าไม่อยากขายนะอยากขายแต่ว่ามันยังไม่ยังแบบยังไม่อันนี้ใช่ทุเรียนแพงแต่ดิฉันขายก็แพงอยู่ดีค่ะทุกคนรอเลยต่อให้ดิฉันขายก็แพงค่ะสองร้อยแปดสิบกิโลละสองร้อยแปดสิบแต่คัดให้นะคัดเกตให้คัดทุเรียนให้แล้วก็ราคานี้ก็รับประกัน เธอปีนี้ใจแซื้อทุเรียนเลยเธอบอกว่าสองร้อยแปดสิบใช่สองร้อยแปดสิบยืนพื้นค่ะไม่ลดราคาค่ะถ้าแพงก็เราก็แพงแต่แพงมากเราก็ไม่ซื้อค่ะถ้าแพงเกินไปก็ไม่ซื้อค่ะแพงมากก็ไม่ขายค่ะใช่เราขายแบบเกรดพรีเมียมค่ะทุเรียนเราเนื้อหนึ่งพรีเมียมอ๋อฝนปอยละ ว่าจะไปอันนี้ไม่ไปละว,ว่าจะไปดูขอยืมสามร้อยซื้อนมผง ซ,ซื้อซื้อนมผงหรือว่ามึงเอาไปปั่นบาคาร่าม,มึงบอกว่าซื้อนมผงให้ลูกในอีพวกที่ชอบมาขอสามร้อยสามร้อยเนี่ยไม่มีปัญญาทรรมาหากินนะพวกมึงนี่นะไม่มีปัญญาธร,รมาหากินนะนะขยันขอนะขยันขอ ทำไมไลฟ์บางคนบอกทุเรียนจันทบุรีจันทบุรีค่ะคุณแพรนี่ก็ทุเรียนจันมันมีมันมีหลายรุ่นค่ะทุเรียนมันมีหลายรุ่นนะทุกคนมันไม่ได้ว่าออกพร้อมกันทีเดียวหมดแต่ว่าทุเรียนรุ่นเนี้ยรุ่นพวกเนี้ยรุ่นเซตแรกๆอ่ะเนื้อมันยังแห้งไม่ดีมันยังแก่ไม่เต็มที่มันรสชาติมันไม่อร่อยบางคนเขาก็เขาอยากขายไงเขาก็รีบขายเขาก็รีบขายเขาไม่สนใจคุณภาพไง คนซื้อไปกินก no. oh. ็ดูท yeah. ุเร mm ียนไม่เป็นก็ไปซื้อไปอะไรมันก็คุณก็ได้ทุเรียนที่มันไม่อร่อยอ่ะคุณก็ได้ทุเรียนที่ไม่อร่อยถ้าถ้าคุณอยากกินทุเรียนที่อร่อยคุณก็ต้องรอเข้าใจไหมคุณก็ต้องรอนิดนึงคุณก็ต้องรอนิดนึงค่ะอยากกินก็รอหน่อยอยากกินก็ต้องรอค่ะรอกันหน่อยไม่ต้องรีบ เดี๋ยวได้กินแน่นอนอย่าลืมติดตามช่องนี้ด้วยนะคะใช่นี่ช่องใหม่เดี๋ยวจะไล์ช่องนี้แล้วนะต่อไปจะไล์ช่องนี้แล้วค่ะต่อไปต่อไปเราจะเจอกันในช่องนี้นะคะช่อง f o r d and Perry นึกว่าจะไม่ได้จะไม่ได้ใช้งานแล้วช่องนี้ที่แรกมันไล์ไม่ได้อุตส่าห์แบบอุตส่าห์แบบปั้นช่องใหม่นึกว่าตายห่าแล้วตายห่าแล้วไล์ไม่ได้ไม่มีปุ่มไล์ขึ้นเอ้า ส่งรายงานค่ะทุกคนถ้าปุ่มไลค์ไม่ขึ้นส่งรายงานเลยดิฉันก็ส่งรายงานไปส่งรายงานติ๊กต็อกบอกว่าหล่อนหล่อนไม่เลิศนะถ้าหล่อนไม่ให้ปุ่มไลค์ฉันสักพักมันก็ขึ้นปุ่มไลค์ให้ดิฉันก็ส่งไปวีนมันบส่งปุ่มไลค์มาให้ฉันเดี๋ยวนี้อักพักมันก็ส่งมาให้ติ๊กต็อกก็เลยส่งปุ่มไลค์มาให้ ติดตามแล้วขอบคุณค่าขอบคุณค่าติดตามเลยติดตามเลยนะคะช่วยกันช่วยกันค่ะเดี๋ยวทาลิปนิดนึงเมื่อกี้กินไอ้นี้ลิปมันหลุดปลาแดดเดียวปีหน้าค่ะไ้ยไม่ใช่สิ้นปีค่ะสิ้นปีสิ้นป,นปีใช่พูดเล่นส่งรายงานค่ะเดี๋ยวมันก็ขึ้นให้เนี่ยตกแล้วฝนกำลังตก นั่งหน้าบ้านอากาศเย็นมากเลยทุกคนฝนตกฝนตกวัน,กนนี้นั่งอยู่หน้าบ้านค่ะนั่งช่ำๆอยู่หน้าบ้านฝนตกนี่เดี๋ยวให้ดูอากาศบรรยากาศดีมากนี่ฝนตกอากาศเย็นๆนี่นกมันมาทำรังด้วยม <c oughs> <c oughs> ีนกมาทำรังเห็นไหมเนี่ย มีลูกมันนะมีลูกมันนอนอยู่ข้างในสองตัวมันล่วงค่ะแล้วแม่เขาเห็นมันล่วงมันล่วงเด้อแล้วแม่เขาเห็นเขาก็เลยเอาเชือกไปมัดไว้ให้มันใหม่เขาก็เลยเอาเชือกไปมัดไว้ให้มันมาทํารังมันรู้ว่าตรงนี้ปลอดภัยแต่อาจจะไม่ปลอดภัยจากอิชบานะคะสบายเายื้วกินนะรอนนะสชายะ อืมอืมนอนไปเลยสบายสุดไม่ต้องสนใจใครอากาศเย็นอย่างนี้ด้วยหลับยาวอืมหลับยาวค่ะสบายหลับยาวสบายอากาศมันเย็นขนาดที่ฉันยังอยากนอนเลยเนี่ยฉันยังอยากกลับไปนอน จบอกมึงอย่าม,มาวุ่นกับกูกูจะนอนสะบากบอกมึงอย่ามายุ่งกับกูนะกูจะนอนอากาศเย็นนี้ต้องกา,าแฟสักแก้วละกาแฟสักแก้วหนึ่งเดี๋ยวรอให้ให้ข้าวที่กินไปย่อยก่อนชวนหลานไม่ซื้อกาแฟละ วันหลังไะซื้กาแฟก่อนเมือวานสวยมากค่ะขอบคุณคุณป้าสมนึกนะคะไปทำงานแต่ชุดเหมือนจะใส่ไม่ได้แล้วแน่นมากเมื่อวานชุดแน่นมากโอ้โหไม่ไหวไม่ไหวชุดแน่นมากชุดชำ่ำ กลับบ้านนะกลับบ้านกันแล้วพนักงานกลับบ้านแนละ้วไม่มีออเดอร์ก็กลับบ้านกันก่อนไม่มีออเดอร์ก็กลับบ้านกันก่อน อากาจากอุตรดิตค่ะอุตรดิตเป็นไงบ้างคะฝนตกไหมอุตรดิตฝนตกไหมคะที่จันท์ฝนตกนะคะอุดิตฝนตกไม่เอ่ยที่จัน์ฝนตกคะ่ะอืมที่จัน์ฝนตกดีอะไรดีอ๋อร้อนเหรอคะร้อนเหรอคะที่จัน์ฝนตกชาเลยอะ่ะ อันนี้ดิฉันก็เทป,ปูนบ้านเทอะไรอตอนนี้ในกรทมตึกแถวกรุงเทพลั่นพนักงานหนีกลับบ้านกันแล้วท,ทุกซ้ำกรรมซ้อนนะอันนี้จากที่ทำงานกลับไปอยู่บ้านอยู่คอนโดก็อยู่ไม่ติดอีก อยู่คอนโดก็อยู่ไม่ติดอีกอะทุกคนลองคิดดู <Yeah. S 1> อืมอะก็ไปอยู่คอนโดอ,อีกนี่คือเหตุผลที่ดิฉันไม่อยากอย,กอยู่กรุงเทพเลยดิฉันคิดถูกดิฉันคิดถูกไม่เคยคิดอยากอยู่กรุงเทพเลยค่ะเพราะรู้ว่ามันไม่น่าอยู่เพราะรู้ว่ามันไม่น่าอยู่ แออัดเมืองแออัดนะคะมละพิษเยอะไม่มีอะไรซัพพอร์ตจิตใจเลยอยู่กรุงเทพนี่เหมือนอยู่บ้านให้เหมือนสุขอยู่บ้านสุขภาพกายดีสุขภาพใจดีอืมอยู่บ้านดีกว่าอยู่ต่างจังหวัดดีกว่าสบายใจถามว่าทำไมคนอยู่กรุงเทพถึงมีภาวะเสี่ยงที่จะที่จะแบบ เป็นโรคเครียดนะคนอยู่กรุงเทพอะเครียดเพราะว่ามันหลายอย่างมันหลายอย่างอืม,มหลายอย่างหน้าสวยจังขอบคุณค่ะอุ้ยหนึ่งหนึ่งแสนใจแล้วเหรอขอบคุณค่ะขอบคุณหนึ่งแสนใจนะคะขอบคุณสำหรับหนึ่งแสนใจนะคะ อืมอยู่จันทบ,บุรีค่ะอยู่จันทบ,บุรีดีกว่าสบายใจเดี๋ยวจะไปหากาแฟกินแลห,หละเดี๋ยวให้พาหลานไปหากาแฟกินไปก่อนนะคะแวะมาทำงานดีนะจ้าฟอร์ดกลับบ้านก่อนน่าสวยมาก ฝนกำลังตกเลยค่ะฝนตกไปปรอยอากาศดีนี่ไงดีฉันนั่งอยู่หน้าบ้านนี่อืมฝนตกรับลมรับอากาศอยากกินเปลือกทุเรียนเออ รอเลยค่ะเดี๋ยวกูขายให้กินเดี๋ยวก,กินเปิดตัวเรียนเดี๋ยวขายให้ค่ะถ้าอยากกินถ้าอยากกินเดี๋ยวขายให้ได้ค่ะอถ้าอยากกินเดี๋ยวขายให้ได้จ้ะทำไมพี่นวพรใช่ไหมคะ่ะพี่นวพรแล้วก็มันบอกว่ามันอยากกินเปิดตัทุเรียนเมื่อกี้ มันปานร้องทำไมวะฝากติดตามด้วยใช่ค่ะช่องใหม่ต่อไปจะไลฟ์ช่องนี้นะถ้าอยากเจอกันต้องมาติดตามช่องนี้ถ้าอยากเจอกันถ้าอยากเจอกันต้องมาติดตามช่องนี้นะคะจะได้ขึ้นกดติดตามคียอเตอร์ไปเลยค่ะเวลาไลฟ์สดมันจะได้เตือนเวลาไลฟ์สดมันจะได้เตือนมันจะได้แจ้ง อืมมันไงมันไม่แจ้งเตือนนะไม่ได้เป็นความจังหวะเดี๋ยวทาปากแป๊บหนึงนะครับทุกคนบำรุงริมฝีปากแป๊บนึงเดี๋ยวมา อุ้ยมาอยู่กับแม่เหรออุ้ยจะมาอยู่กับแม่เหรอฝนตกใช่ไหม ให้มันชุ่มชื้นอันนี้ไม่แพ้ค่ะอันนี้ไม่แพ้ลองทาดูแล้วสองสามวันแล้วถ้าแพ้คือมันจะรู้เลยมันจะขึ้นขายของไอใ้ใช้ของแพงแพ้หมดใช้ดีองดีออริปดีออแพ้งงใช้ของแพงไม่ได้เลย ทีมก็ใช้ลามมงลามเมออะไรก็แพ้หมดคนมีกรรมจริงถ้าใช้ของหลักร้อยไม่แพ้ค่ะถ้าใช้ของหลักพันแพ้หมด <c oughs> <c oughs> เออตลกปะตลกนะผิวมันไม่เหมือนคนอื่นนะคนเรามันความระคายเคืองความอะไรมันไม่เหมือนกันจริง จริงครีมทาผิวก็ใช้ได้บางยี่ห้อบางยี่ห้อทาแล้วแบบคันยุบยับยุบยับยุบับใช้ไม่ได้เลยใช้ไม่ได้เลยคันผดขึ้นผื่นขึ้นแล้วยิ่งแบบตอนไหนที่ภูมิตกนะโอ้โหนิดเดียวก็แพ้เลยถ้าภูมิตกนะช่วงไหนภูมิตกนะหน้านี่ขึ้นผดเลยหน้าขึ้นผดคันยุบจิบยุบจิบยุบจิบเต็มหน้าไปหมดเลยทรมานมากก็เลยไม่ค่อยจะกล้าใช้ ก็เลยไม่ค่อยจะกล้าใช้ก็นั่นแหละมันไม่เหมือนกันทุกคนเทะาะนั้นก็ใช้อะไรรอดก็ใช้อันนั้นใช้อะไรรอดก็ใช้อันนั้นค่ะอันไหนเราใช้ไม่รอดเราก็ไม่ต้องไปใช้มัน วัสดีทุกคนนะคะอย่าลืมติดตามช่องใหม่ด้วยเรสามวันนี้อาจจะมาไลด์ด้วยหาเรื่องคุยด้วยนะคะเพราะว่าจะปั้นช่องใหม่อาจจะมาไลฟ์นิดหน่อยไลฟ์หาเรื่องคุยเรื่องอะไรกับทุกคนนะคะอะไรไปไหนมามานี่นีมานี่ก่อนเร็วๆไปไหนมาโอ้ยเปียกเนี่ยเปียกมอกแมกเลยเปียกมอกแมกเลยเปียกเลยเนี่ยไปไหนมาเนี่ยอะไปไหนมา เปียกมากแม่เข้าบ้านเลยไปเข้าบ้านเลยไปหายายดีกว่าไปเปียกเปียกเปียกฝนตกไปเลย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 ไปหายา,ยายเปียกมากแม่ฝนตก ฝนตกไงทุกคนฝนตกเล่นน้ำไงฝนตกวิ่งเล่นน้ำขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณที่ติดตามคีเอเตอร์นะคะขอบคุณที่ติดตามคีเอเตอร์ไลน์นะคะติดตามได้เลยค่ะช่องนี้เดี๋ยวมาเจอกันเจอกันไม่ขายทุเรียนขายแต่ยังไม่ถึงเวลาค่ะพี่รอนิดนึงขายค่ะแต่ยังไม่ถึงเวลา รอรอถ้าอยากทานของดีต้องรอนะคะถ้าอยากทานของดีต้องรอะคะ่ะสวัสดีค่ะน่ารักมากค่ะสวัสดีพี่กัลยานะคะมีสามตัว,ม,ตวมีมีหมาสาม 3, แล้วก็แมวหนึ่งคนตงแล้วแดดออกแล้วแดดออกแล้วแดดออกแล้ว เด้ดออกแล้วอืม